สวัสดีครับ มาพบกับ EPA PODCAST รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องเล่าคุณธรรม The Moral Diary วันนี้ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริต จะขอนำเสนอในเรื่องคณะกรรมการจริยธรรม ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนกำหนดให้มีคณะกรรมการจริยธรรมประจำหน่วยราชการ โดยมีองค์ประกอบของคณะกรรมการจริยธรรม ดังนี้ 1. ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกหน่วยงานเป็นประธานคณะกรรมการ 2. ข้าราชการพลเรือนในส่วนราชการซึ่งดำรงตำแหน่งประเภทบริหารหรือประเภทอำนวยการที่ได้รับเลือกจากข้าราชการผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวจำนวน1คนเป็นกรรมการ ข้าราชการพลเรือน พนักงานราชการ พนักงานลูกจ้างและผู้ปฏิบัติงานอื่นในส่วนราชการที่ได้รับการคัดเลือกของส่วนราชการนั้นจำนวน2คนเป็นกรรมการ 4. ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกส่วนราชการจำนวน2คนเป็นกรรมการ รองหัวหน้าส่วนราชการที่ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานด้านจริยธรรมเป็นกรรมการและเลขานุการ และให้คณะกรรมการจริยธรรมมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. ควบคุม กำกับ ส่งเสริม และให้คำแนะนำในการใช้บังคับประมวลจริยธรรมนี้ในส่วนราชการ 2. สอดส่องดูแลให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมในส่วนราชการ ในกรณีที่มีข้อสงสัยหรือมีข้อร้องเรียนว่ามีการฝ่าฝืนจริยธรรม ให้ส่งเรื่องให้หัวหน้าส่วนราชการเพื่อปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนี้โดยเร็ว 3. พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาอันเกิดจากการใช้บังคับประมวลจริยธรรมนี้ในส่วนราชการ เมื่อได้วินิจฉัยแล้วให้ส่งคำวินิจฉัยให้สำนักงานกพ.โดยฉับพลัน ถ้าสำนักงานกพ.มิได้วินิจฉัยเป็นอย่างอื่นภายใน 60 วันนับตั้งแต่วันที่สำนักงานกพ.รับเรื่องให้คำวินิจฉัยของคณะกรรมการจริยธรรมเป็นที่สุด ส่งเรื่องให้สำนักงานกพ.พิจารณาวินิจฉัยในกรณีที่เห็นว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญหรือมีผลกระทบในวงกว้างหลายส่วนราชการและยังไม่มีคำวินิจฉัยของสำนักงานกพ.หรือผู้ตรวจการแผ่นดิน 5. คุ้มครองและประกันความเป็นอิสระและเที่ยงธรรมของกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมของส่วนราชการ 6. คุ้มครองข้าราชการซึ่งปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนี้อย่างตรงไปตรงมามิให้ผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจโดยไม่เป็นธรรมต่อข้าราชการผู้นั้น 7. เสนอผลการประเมินการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมนี้ ของหัวหน้าส่วนราชการต่อสำนักงานกพ.และประเมินผลการปฏิบัติงานของกลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมของส่วนราชการเพื่อเสนอหัวหน้าส่วนราชการเพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนหรือเลื่อนตำแหน่งข้าราชการในกลุ่ม 8. เสนอแนะการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลจริยธรรมนี้หรือการอื่นที่เห็นสมควรต่อสำนักงานกพ. 9. ดำเนินการอื่นตามประมวลจริยธรรมนี้หรือตามที่สำนักงานกพ.มอบหมาย ซึ่งในวันนี้จะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน ท่านสามารถติดตามได้ในตอนต่อๆไป และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม จริยธรรม และการป้องกันการทุจริตได้ที่ Facebook ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริต เว็บไซต์ ศูนย์ส่งเสริมจริยธรรมและต่อต้านการทุจริต สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ